ต้อนรับทุกคนเข้าสู่โจโจ้ล่าข้ามศตวรรษหรือว่า JoJo Bizarre Adventure All Star Battle นะครับ นี่คือเกม Fighting หาเล่นได้ใน PC แล้วก็ เป็นเกมที่รวบรวมตัวละครจากโจโจ้ล่าข้ามศตวรรษทุกภาคเลย วันนี้เราจะมาเล่นโหมด Arcade กันครับ โอเค Challenge Battle นี่จอห์นแปร์โพนาเลฟครับ เป็น Loading Now Loading ความยากเนี่ยต้องบอกว่าเดี๋ยวผมจะเล่นสัก4ดาวแล้วกัน แล้วก็ตัวละครเยอะมาก เป็นไปได้เนี่ยจะพยายามเล่นให้ได้ครบทุกตัวนะครับ เพื่อที่จะให้ได้ดูว่าแต่ละตัวเนี่ยเป็นยังไง เริ่มจากโจนาธานโจสตาร์ ตัวเอกจากภาคแรก ส่วนผู้ช่วยเนี่ยเอาเป็น นี่ดีกว่า คลื่นมนตรา WAF เซปลีนะครับ โอเค มาเลย เจอกับ ไอเดียโบโล แล้วก็ คิชิเบะโลหังเป็นผู้ช่วยนะครับ มาแล้ว ต้นตำรับคลื่นมนตรา นี่เดียโบโลนะครับ คนสองบุคลิก จากภาค 5 โอเค มาปุ๊บก็วิ่งเข้าใส่เลย คลื่นมนตราก่อนเลยเป็นไงล่ะ ทำไมมันนิ่งๆ อ้าว counter hit โอเค นี่ไม่เป็นไร มาเลยดีกว่าเดี๋ยวโล จิ้มเข้าไปจิ้มตูดฟาดหัวสักทีหนึ่ง เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเอาละครับผีดิบ ผีดิบมาแล้ว คลื่นมนตาเข้าให้ จัดอีกสักทีหนึ่ง โอ้โหคิงคิมสัน เราไม่ใช่ผู้ใช้ Stand แต่มันคือผู้ใช้ Stand เสียบเขาให้ถึกเรียบร้อย3ฮิต มาเลยดีกว่าเดี๋ยวบอลโลใช่ไหม มามัดเคนชิโร่อ้าวเฮ้ยสวนว่ะ ปุ้งใครโดนมาเนี่ย ไม่มีใครโดนเลย สวนกันโอ้โห เรียกว่าใช้ combo พร้อมกันนะครับ โอ้ยใช้ได้ Attack อ๋อมันเรียกคิงคิมสันมา โอ้โห Stand มันเป็นการข้ามเวลานะครับลบเวลา เตะก็ให้2ฮิต เฮ้ย เรียบร้อย โดนซอมบี้กัด โอ้ยโอ้ชิเป่งโอ้โหคิงคิมสันต่อยหนัก เฮ้ย มึกก็ให้คืนมนตรา ดาบแทงทีนึงถึก ซัดเข้าไป เรียบร้อยไหม อะไรดีกว่า อ้าวเฮ้ยวืดว่ะ อะไรเนี่ย <laughs> สะกิดเบาๆ แค่สะกิดก็ปิดชีพได้ ฮ่า นี่โจนาธานโจสตาร์ ยกแรกเป็นของเรา มาเลยคุณหมัดแม่นาคตีโชริวเคนชัดๆ ตัวเป็นไฟเลยเดียว คลื่นมนตา งัดเข้าให้ จูบพื้นไปซะหลังหัก เฮ้ยอะไรวะเนี่ย งัดเข้าให้ทีหนึ่งพากระโดดมาแล้ว <laughs> โดนเรียบร้อย เจอกับไอ้ซอมบี้ลูกน้องดิโอจัดไป โอ้โหดิโบโลนี้ก็โหดเหมือนกันหลบปุ๊บงัดก็ให้ เอาละครับหมัดเคนชิโร่พุโอ้โห โอ้โหเจอเคาน์เตอร์หงาย <laughs> ล้มทั้งยืน เฮ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้โหโหดเฮ้ยคิงคิมสันมา ไม่มีปัญหาสแตนมันจู่โจมระยะใกล้ แท็กไปหลบได้ หลบได้อีกแล้ว จิ้มซะดิ มันจะหลบได้อุ้ยเจองัดว้าโอ้โหเต็มเต็ม ลายกาดไม่เบา เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ไป โอ้โห แท็กไป เอาอีกแล้วคิงคิมสัน เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยอะไรวะ โอ้ย โอ้โหลอย ตัวหมุนเลยสปินเลยอะโอ้ยโดนงัดอีกแล้ว อะไรเนี่ย
終了だ。
รายการจริงสมมติเป็นบอสภาค5ตานก่อน งัดไปทีโอ้โหโอเค งัดไปก่อนอ๋อ เฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้โหเตะ3ฮิต หมัดแม่นาคเสียบด้วยดาบเรียบร้อยโห จัดประจำ มาเลยดีกว่าผัวบอกได้อีกโอ้โหโดนเคาน์เตอร์ เอ้ยอะไรเนี่ย เล่นอะไรวะ
俺が目指す
อะไรเขาเนี่ย
俺は
เฮ้ยหลบ อะไรของเขาเนี่ยโอ้โหลอดดากจิ้มแล้วลอดดากด้วยมีงี้ด้วยเหรอ
の動きを
เฮ้ย ตาย งั้นตายเถอะ โดนสะกิดหัวเข่าเข่าสุดเลย เรียบร้อยนะฮะแมตช์แรกโจนาธานโจสตาร์เป็นฝ่ายชนะ นี่ ฉันมีเหตุผลที่จะต้องต่อสู้ โอเค มาตัวที่สอง ดูสิคู่ต่อสู้คนที่สองจะเป็นใคร แต่ละตัวโจทาโร่อย่างนี้โอ้โห สภาตายเมื่อกี้ก็บอสอันนี้ก็เจอพระเอก แม่
てめえはこの空女
โอ้ยตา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 ย แต่ละตัว มาเลยเรียกว่าเหลนใช่ไหมจิ้มเขาให้โอ้หลบ เตะหน้าให้ ตัวสูงพอกันแท็กก็ให้อีกทีหนึ่ง จิ้มสักทีหนึ่งโอ้โห โอ้โห โอ้โห มาเลยสักทีโอ้โหกระโดด งัดเข้าให้ โอ้โหกระโดด ทำไมโจโร่ตัวนี้ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ หัวห้อยหมัดไปนัก สตาร์เพชรน้ำสู้ไม่ได้แล้วตอนนี้ ปึ้ม โอ้โหหมัดแม่นาค โอ้โหเต็มหน้าโอ้โห หัวเต็มเต็ม ถึงก็ลงไปนอน นานชะโอ๊ยทาไม่ได้โอ้ยปิวมาไหนเดี๋ยว เฮ้ย นี่ เวียสเปอรี่มาช่วยฮะตอนนี้ ถ่วงเวลาหน่อยจะชาร์จ ตอนนี้กำลังชาร์จอยู่หันไปทางไหนเนี่ย มาเลยสตาร์แพลตินัม ฮ่าระยะใกล้ไม่โดนหรอกเด็กน้อย มาเลยดีกว่า เฮ้ยโอ้ยบ้าบอลืมไปมันมี Star Finger ฮะ เฮ้ยโอ้โหอีกแล้ว ไม่ดีละไม่ดีละ โอ้โหโดนว่ะ เขาใส่เขาอยู่ในระยะเขาโอ้โห งั้นอย่างนี้ โดนไปก่อน
一呼吸するうちだ。
มาเลยดีกว่า มาเลยดีกว่า เอ้าเฮ้ยไม่โดน อะไรวะเนี่ย หุยหุย มาใจเกเรถ้าชาร์จใจเกเร นี่รับพลังจาก ท้องฟ้า โจทาโร่จู่โจมระยะใกล้นะครับไม่เป็นไร ขอชาร์จด้วยก่อน นี่ โอ้โห โอ้ย โอ้ยโคตรโหด โอ้ยซาดิส เว้ยตัวนี้ตัวเก่ง นี่ หัวเต็มหน้าหงาย ขอชาร์จแป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งลุก มาเลย ขอท่านี้ทันทีปั๊วเต็มหน้าโอ้ยช็อตโจทาโร่โดนเตะ เต็มซิกแพคโอ้โหโดนต่อยอีกทีหนึ่ง combo โอ้โห เหมือนทำอะไรไม่ได้อย่างกับเคนชิโร่ โอ้โหอะไรขนาดนี้ เท่าไหร่เนี่ยกี่ฮิตเนี่ย73 hit KO โจทาโร่ ปลิวไปเลยครับเรียบร้อย เรียกว่าเป็นตัวละครที่มีความละม้ายคล้ายเคนชิโร่มากฤทธิ์หมัดดาวเหนือ หาเลสแตนมาเลยเหรอต่อยไปก่อนแท็ก ต่อยเต็มหน้า แล้วก็ชาร์จ ช็อตไปอีกทีหนึ่ง ต่อยโอ้โหไม่ อ่ะ เรียกพลัง ต่อยเต็มหน้าง่วงเลยทีเดียวนวดให้ ดาบปุ๊บ อะไรเนี่ย เฮ้ย ชาร์จก่อน เรียกสตาร์เพลตินัมมาแล้วอุ้ยของเขา max แล้วด้วย ต่อยสักทีหนึ่งง่วงไหมล่ะ ไอเหลนรัก โอ๊ย แย่แล้วโอ้โหกระชากคอเสื้อกันมาต่อยโอ้ โหดกว่านี้มีอีกไหม โอ้ย มาเลยดีกว่าลิ้นบัดดาวเหนือบอกได้ว่ะ โอ้โหไม่ไหว counter hit นะงัดสักทีหนึ่ง มา พลังงัดลิ้นบัดดาวเหนือขอสักทีปุ้งจะไม่ลืมพระคุณงัดขึ้นข้างบน ช็อตชาร์จช็อก อ๋อ ยาเรยาเร โอ้ยโห สองทีแท็ก หัวสักทีหนึ่ง บอกเลย เฮ้ย ไม่มี stand แต่มี คลื่นพลังมนตรา นี่ไฟฟ้า ไม่เป็นไรยังถือว่าสบายๆเพราะว่า โอ๊ยโอ๊ย เรียกมาตรงนี้โอ้ โหง่วงครับ โอ้ย เคาน์เตอร์ ไม่ยอม บอกไปก่อน แท็กไปก่อนโอ้โห เฮ้ย ต่อยนาทีหนึ่งไงล่ะง่วง ขอชาร์จก่อนเฮ้ย3 ฮิต มา ปึ๊บโหไม่ถึงว่ะ โอ้ยกระชากคอมาต่อยโอ้ย ลอย โอ้ยไม่ไหวแล้ว เฮ้ยอะไรเนี่ยวืดแน่ๆ อะไรเนี่ยเตะวืดเลยแต่ผมโพสอะไรเนี่ย บ้าบอ เฮ้ย แท็กไป เฮ้ย มาเลยหมัดเพชรฆาตเอาเหนือพัวสักทีหนึ่งโจทาโร่ลอยไปซะ ลอยไปซะไอ้เหลนลัก มา ปึ๊บขึ้นมนตา อุ้ยแจ๋วมาก โอเคเรียบร้อยโดนเตะตัดขาแล้วก็ ง่วงนอนซะอย่างนั้น แม่ เล่นโจนาธานนี่ไม่มี stand นี่มันขาดอรรถรสเหมือนกันนะครับโจโจ้นี่โอเค ฉันมีเหตุผลที่จะต้องต่อสู้ ได้แรงเอนะครับไม่เป็นไร ลุยต่อ อย่างที่บอกนะครับว่า <laughs> เดี๋ยวนะ ตอนแรกคิงคิมสัน อันที่2เจอซาแพทินัมอันที่3เจอดีโอโหดไปไหมพี่ แต่ละตัว ตัว top ทั้งนั้นมา เป็นดีโอร่างแบบร่างสุดท้ายด้วย ต่อยไปต่อยไปง่วงซะดีโอ ตอนแรกวางยานอนหลับก่อน เฮ้ย สะกิดให้ ผัว บอกเลยเปิดก่อนดีโอร้อนในเรียบร้อยตัวเบี้ยว ชาร์จพลัง ดีโอเล่นอะไรวะเนี่ย ดีโอเขาก็เป็น Stand ที่จู่โจมระยะใกล้นะครับ ยังไม่โดนไม่โดนไม่โดน เฮ้ย ของเรานี่ไม่มี Stand แต่มีขึ้นมนตานะครับเพราะนั้น โอ้โหเยอะว่ะ <laughs> ทำไมมันนานจังวะ ของดีโอมันนานจังเลยอะ ต่อยไปง่วงไหม นวดให้ ไป <laughs> เจอผู้ช่วยของผมเฮ้ยอะไรเนี่ย คลื่นมนตรานี่ คลื่นมนตราอีกทีหนึ่ง จะเล่นอะไรกันเนี่ย โอ้อ๋อมันหยุดเวลาแล้วมันก็นั่นได้โอเคคลื่นมนตราอะไร เฮ้ยมีดมาว่ะ เอ้ยโดนมีดอีกแล้วคนละทีแล้วกัน โอ้โหโดนมีด ต่อยหน้าไปทีง่วง มาดิโอ เจอหน่อย จัดไปบล็อกได้อีกแล้วอะไรวะโอ้ยเจอสวนกลับ ต่อยหน้าไปเฮ้ย เจอหยุดเวลา บ้าบอ เฮ้ย โอ้โห ต่อยไปง่วงไปนะ อุ้ยหยุดเวลาโอ้โหโดนงัดว่ะ โอ้ยโดนงัดอีกแล้ว โอ้ยหยุดเวลา โอ้ย โอ้โหสู้ไม่ได้ โกงวะเนี่ย เจอสแตนเอาแล้วไงนี่อะไรก็ไม่รู้ล่ะ อ้าวกดมั่วซะงั้นอะไรวะเนี่ย โอ้โห17 ฮิต โหดร้าย สแตนใช่ไหมเอา แท็กไปซะอย่างนั้นสิ เฮ้ย มา เหาะแล้วจ้าอ้าวเฮ้ยเหาะวืด เฮ้ย เดี๋ยว ขอชาร์จก่อน เอ้ย งัดเขาให้ หัวเขาให้ ยังไงดี โอ้โหแย่ว่ะแย่สถานการณ์ไม่ดีละ โอ้อะไรเนี่ยโอ้ยเรียกมาเยอะ มางัด จูบธรณีสักทีเป็นไงล่ะดิโอ เฮ้ยปามีดไอ้ขี้โกง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรู้จักเฮีย มา ขอสักที เต็มยอดหน้าสักทีหนึ่งโอ้โหยโอ้โหย มา ปากเขาให้เต็มกระพุ้งแก้ม ไม่ต้องบล็อกของพันนี้บล็อกไม่ได้ นี่ แสงอาทิตย์สีเหลืองสไลเยโลจัดไป มาเทพเจ้าดาวเหนือ กี่ฮิตวันนี้72 ฮิต KO โอ้โห ถ้า final นี้เทมากโอ้ยหมุนหมุนหมุน งิก เอื้อ อ๋อ เรียบร้อย อ๋อเราทู พี่สู้กันนานวะ โอ้ยซัดก่อนเลยดีกว่ามั้ง ต่อยทีหนึ่งยังไม่ง่วง เฮ้ยโอ้โหงัดมา เดี๋ยว โจนาธานโจสตาร์ มาแต่พื้นมนตาสู้กันเลยเขาจะได้ไหมเนี่ย โอ้ย อ๋อ ต่อยไปซะโอ้โหบล็อกว่ะ บล็อกงั้น ต่อยไปซะง่วงไหมนี่ง่วง ช้าต่อ เฮ้ย คลื่นมนตาลอยได้ บอกได้เลยฟืบชาร์จพลัง ไม่มีปัญหาระยะสแตน กระจอกมาก พยายามจะเดินเข้ามาใช่ไหม ไม่โดนว่ะ ต่อยซะง่วงไป เอาเซบลีโอเค ชาร์จไป ต่อยไปซะโอ้โหโอ้โหอะไรเนี่ย เดี๋ยว มีด้วยเหรอว้า21 ฮิต อย่าให้ใช้ stand นะ อ้อยโดนงัดจับคอย บ้าบอโอ้ย กระเด้งสองรอบ ต่อยสักทีไง มา เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวว่ะ ต่อยสักที ต่อยสักที โอ้ยกี่ฮิตวะเนี่ย11 ฮิต โหดมาก แท็กเสียบพุงกะทิ เฮ้ยท่าอะไรเขา ลอยได้ปามีดแล้วครับผม49 ฮิต กำลังสวย เฮ้ย ต่อยไปนอนซะ เฮ้ย เฮ้ย มา ได้ไหมเต็มเต็มโอ้โหอย่างนี้ช็อตชาร์จช็อกบล็อกคอนเสิร์ต เอาไปกินเรียบร้อยหนึ่งทีโอ้โหไม่ต้องบล็อก กระหน่ำให้8 ฮิตแล้วมายังไม่จบแค่นี้ ลงท้ายด้วย99หมัดไร้เงา โอ้โหบ้าบอ เท่าไหร่แล้ว73ปิวเป็นกระดาษเลย เอาอะไรวะเนี่ย มันจะเป็นเนื้อเรื่อง อุ้ย แท็กไปทีนึง โอ้ย โดนจับคอหอย เฮ้ย ไม่ไหว อะไรอยู่เนี่ย ต่อยไปง่วงนอนไหมโอ้โหโดนหยุดเวลาว่ะ สวนเฉยเลย ต่อยให้ อะไรเขาเนี่ยโอ๊ย เฮ้ย สู้ไม่ได้ มา งัดละทีหนึ่งเหมือนกัน เฮ้ย มา ใจเกเร ปุ๊บไม่ถึงว่ะ ตาย ขาสั้น แพ้เพราะขาสั้นนี่เอง เฮ้ยเสียเวลา อย่ารู้จักเสียเวลาใช่ไหมมาตัดสินกัน ยกที่3ต่อยก่อนได้เปรียบแล้วครับนอนไปก่อนเลยแล้วกัน อ้าวตัดขาอีกทีหนึ่ง คืนมนตรา โอ้ย โอ้ยโดนว่ะ16คิด
私の仲間にしてやる。
ต่อยไปซะเฮ้ยหลบโอ้ย เฮ้ยโอ้ย โหดจริงคืนมนตราไป นี่เล่นขาเบี้ยวเอาไป เอาไปสิครับ ถอยไป โอ้โห โอ้ยข้างบนมันยังได้ โอ้โห หาย มา Harmon breathing
一つチャンスをやろう。
พลังธรรมชาติ มา
一つ
เซปเปลี่เอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ย อะไรคือวะ เดี๋ยวขอชาร์จก่อนพี่ เฮ้ยแย่ละ มา เดี๋ยวสองแล้วไปขึ้นมนตรานี่หน้าเบี้ยวทีหนึ่งคืนมนตราที่หน้าเบี้ยวอามปล่อยสแตนมา
ダメ押しにもう一
โอ้ยปล่อยมีดว่ะ ปุ้งโอ้ยหงาย
一つチャンスをやろう。
ปล่อยขึ้นมนตราโอ้ยโดนสวนว่ะอะไรเนี่ย
何？
อะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้น เอาอีกแล้ว ฉากอะไรแบบนี้ โอ้ ยช่วยด้วย โอ้ย ไป มา กระโดดว่ะ ปึ๊บหยุดเวลา ยังไง1 2 2ฮิตได้แค่นั้น <laughs> นี่คือวิธีการท่าดีโอ ได้แค่นี้ ได้แค่นี้ใช่ไหม บอกเลยเสียเวลา
動き出す。
แค่3ฮิตโคตร โคตรไรประโยชน์
知るがいい、間抜けな。
มาฮัด เรโซเนต พัวเต็มหน้าบอกเลยว่ายอดหน้า เอาให้เต็มที่ไปเลยครับจุใจ พัว จังหวะนี้ มา เอาละครับ99หมัดไรเงา <laughs> ไม่ต้องเป็นคนอีกต่อไป ตายไปซะดีโอ อ้าวโอ้ยปลายหมี โดนปลายหมีเรียบร้อย ยังไงต่อ Dramatic Finish เรียบร้อย โอ้โห จบสวย เราได้ Dramatic Finish นะครับ DO หมดสภาพ นี่ถึงแม้จะเกรด B แต่ก็ชนะ เรียบร้อยครับ ตามสัญญานะครับ 3 แมตช์ผ่านไปนะครับ เจอแต่ตัวเป้งๆ ทั้งนั้นสำหรับโจนาธานโจสตาร์โอเค คลิปนี้ประมาณนี้ใครชอบเล่นตาม แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามเพจ แล้วก็ Channel YouTube ด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเล่นตัวต่อไปกันจะเป็นตัวอะไรก็ติดตามมาด้วยแล้วกัน คลิปนี้ลากันไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
Judgment Nights of.